และช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานที่น่าสนใจของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ กับงานที่ชื่อว่ามหกรรมสืบสานรักษาอัตลักษณ์วิถี ประเพณีกินข้าวใหม่ราษฎรบนพื้นที่สูง จะเป็นยังไงไปติดตามค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดงาน Rice of life ประเพณีกินข้าวใหม่ วิถีแห่งความยั่งยืน สืบสานรักษาอัตลักษณ์วิถีภูมิปัญญาราษฎรบนพื้นที่สูง โดยนายกันตพงศ์รังสีสว่าง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ เป็นประธานการแถลงข่าวเปิดงาน
การจัดงานครั้งนี้ต้องการที่จะเป็น โซ่ข้อกลางสะพานเชื่อมนะครับให้เห็นผลงานของ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องราษฎรบนพื้นที่สูงหรือชนเผ่าในอดีตเนี่ย โดยกรมประชาสงเคราะห์และก็กรมพัฒนาสังคมสวัสดิการ นำมาสู่การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ถ่ายทอดให้ ทุกคนได้เห็นความภาคภูมิใจของการทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องราษฎรบนพื้นที่สูงเนี่ย ได้มีผลของการทำงานที่เป็นผลสัมฤทธิ์เห็นผล ประจักษ์สร้างความมั่นคงทั้งการ ความเป็นอยู่นะความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางอาชีพความมั่นคงทางรายได้และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มีความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ และ เราได้สืบสานรักษาแล้วก็นำ ดำเนินการต่อจนถึงปัจจุบันอย่างไรนี่คือหัวใจสำคัญหลัก
งานนี้ได้รวบรวมเสน่ห์วิถีชีวิตของราษฎรบนพื้นที่สูงกว่า สิบ กลุ่มชาติพันธุ์ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส และเรียนรู้กับภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีกินข้าวใหม่ ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นการขอบคุณธรรมชาติที่ให้ผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ และแสดงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบรรพบุรุษ